ทุกคน เมื่อคืนผมนอนไม่หลับเลย เพราะเจออะไรแปลกๆ ในกล้องวงจรปิดที่บ้าน ปกติผมจะเปิดดูก่อนนอนทุกคืน เผื่อมีอะไรผิดสังเกต แต่เมื่อคืนมันไม่ใช่แล้วดิ ตอนแรกก็ไม่มีอะไร ผมเลื่อนๆ ดูไปเรื่อยๆ จนมาถึงช่วงตี 3 กว่าๆ จังหวะที่ไฟถนนหน้าบ้านมันดับๆ ติดๆ นั่นแหละ ผมเห็นเงาอะไรดำๆ แวบๆ หน้าประตูรั้ว ตอนแรกคิดว่าหมาแมว แต่พอดูดีๆ มันไม่เหมือน มันสูงๆ เพรียวๆ เหมือนคนยืนอยู่ แต่หน้าตามันบอกไม่ถูกอะ เพื่อนผมที่เห็นคลิปด้วยกันบอกว่า เฮ้ย หรือว่าผีวะ ผมเลยรีบกรอเทปกลับไปดูอีกรอบ ปรากฏว่ามันหายไปแล้ว ไม่มีร่องรอยอะไรเลย เช้ามาผมลองเดินสำรวจรอบบ้านก็ไม่เจออะไรผิดปกติ ตอนนี้เลยยังงงๆ อยู่ว่า เมื่อคืนผมตาฝาดไปเอง หรือว่าเจอดีเข้าจริงๆ ใครเคยเจออะไรแบบนี้บ้าง มาแชร์กันหน่อย หรือว่าผมต้องไปทำบุญสะเดาะเคราะห์แล้วเนี่ย